คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับผมนะครับ พบเจอกันอีกครั้งครับอยู่ให้อยู่หน้าอยู่สวนครับพี่น้องไปใส่มาใส่กันลำบากครับ วันนี้นะครับผมเราจะนำเสนอแนวทางนะครับของลุงหมานนะครับลุงหมานสำหรับลุงหมานงวดที่ผ่านมาเขาก็บ่ได้ตามนะครับแต่ลุงก็ส่งนะครับส่งแนวทางมาให้ก่อนแล้วนะครับกับเขานะครับแต่งวดนี้นะครับงวดวันที่ 16 มีนานะครับเดี๋ยวจะตามลุงหมานอีกนะครับผมนะครับย้ำนะครับทางช่องก็ยังคงเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับช่วงนี้ก็เดินทางไปใส่มาใส่ก็ค่อนข้างที่จะลำบากครับบ่ค่อยได้เดินออกงานข่าวปานใดนะครับบ่ได้เป็นตามแนวทางนะครับสำหรับแนวทางของแม่จุฬามณีนะครับต้องรอดูก่อนนะครับสำหรับตาย่านะก็ต้องรออีกทีหนึ่งนะครับเด้อสำหรับเซซุเกตนะครับเดี๋ยวก็สิคลิปลงให้นะครับผมสำหรับ FC หลายท่านที่ยังไม่ทันได้รับชมแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับผมก็เป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับสำหรับที่เขามารับชมแล้วนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามน้ำเนนะครับ สำหรับลุงหมานงวดวันที่ 16 มีนานะครับเดี๋ยวเราจะโทรหาลุงหมานเด้อพี่น้องนะครับเตรียมสมุดและปากกาเตรียมจดไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวโทรหาลุงหมานก่อนครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โทรหาลุงหมานก่อนเด้อพี่น้อง ติดอยู่ครับบ่รู้ว่าสิรับบ่รับนะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับลุงหมาน
ครับผม
ขออนุญาตบันทึกเสียงนะครับเด้อตอนนี้บันทึกเสียงอยู่ครับ
ครับผม
ครับวันนี้วันพฤหัสที่ 10 มีนาเวลา 13 นาฬิกานะครับ51 นาทีวันที่เราบันทึกเสียงบันทึกเทปนะครับขออนุญาตบันทึกเทปนะครับลุงหมานสำหรับแนวทางของลุงหมานนะครับในงวดวันที่
ครับ
16 มีนานะครับลุงหมานก็ยังคงว่างเหมือนเดิมหรือไม่อย่างไรครับ
เป็นวันที่16มีนาลุงหมานว่างเหมือนเดิมครับผมแต่ว่ามีแปลกแนวไปอย่างหนึ่งคือ เป็นหลักสิบหลักหน่วยล่าง
เพิ่มเติมเข้ามาคือหลัก10หลักหน่วยล่าง
ครับผมหลักสิบหลักหน่วยล่าง
นะครับท่านผู้ชมนะครับก็ยังคงเป็นแนวทางเช่นเดิมนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมอยู่นะครับเตรียมสมุดและปากกานะครับสำหรับท่านใดที่สะดวกแคปรอก่อนเด้อนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้แคปนะครับเดี๋ยวจะยกให้แคปนะครับ ครับลุงหมานครับให้เขียนว่าจะไหนครับผม
เอาขึ้นลูกตั้งเอาล่างออกก่อนนะครับผมเอาล่างออกก่อน
ให้เขียนคำว่าล่างก่อนเนาะ
เอาล่างก่อนหลักล่างหลักสิบ
เอาล่างนะครับเขียนขออนุญาตเขียนล่างก็ได้ครับเด้อ ล่างนะครับโอ้ปากกาก็ไม่ค่อยออกล่าง หลักสิบ
ครับหลักสิบ
หลักสิบก็
8กับ0ครับ
หลักสิบ เดี๋ยวได้ครับแป๊บหนึ่งนะครับลุงหมานขออนุญาตเปลี่ยนปากกาก่อนครับ หลักสิบ8หลักสิบ หลักสิบตัวไหนครับผม
8 กับ 0ครับ
8กับ0
ครับหลักหน่วย
ครับผม หลักหน่วย
วางเขียนลงทางข้างล่างหลักสิบ
ครับผมหน่วย
มีหน่วยมี3มี5มี7มี4
มี3มี5มี7มี4ครับ
ครับผม จับคูวิ่งเอาตัววิ่งก่อนวิ่ง8ครับวิ่ง 8ล่าง
วิ่ง 8ตัวเดียวเลยป่ะครับ
ครับวิ่ง8ตัวเดียว
วิ่ง8ครับ จับคู่ครับ
จับคู่83ครับ
83
ครับผม84
84ครับ
85
85ครับ
ครับ
มีเท่านี้ป่ะครับ
เน้นอยู่ 84ลอง83ครับ
เด่น84ลอง83
ครับผม
วงกลมเลยเด้อครับเด้อนะครับลอง83
กับคันว่า FC ที่เบิ่งหลักสิบของลุงหมานแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยข่าวมักศูนย์ก็ จับศูนย์ไปก็ได้ครับ03 05 07 04
นะครับ
เอาหลักจับใส่น่ะ
ครับผมแต่สิมาจับใส่
แต่ว่าลุงหมานปล่อยให้จับหลัก8คือ83 84 85เท่านั้นครับ
ครับผม สลับอันนี้นะครับลุงหมานสลับบนนะครับบนของงวดวันที่16มีนานะครับ
บนวิ่ง6
บนวิ่ง6เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งครับ บน วิ่ง6วิ่ง6ตัวเดียวเลยป่ะครับ
ครับวิ่ง6ตัวเดียวครับ
บนวิ่ง6ครับผมครับ ต่อเลยครับ
จับ3ตัว2คู่ครับ มี4 6 8
4 6 8ครับ
8 6 9
8 6 9ครับ
8 6 9ตัวเน้นสุด
วงกลมให้เลยเนาะ8 6 9
ครับวงเก้าวงกลมเลยครับ
นะครับ จับคู่ครับ
จับคู่28ไอ้268ครับ
จับคู่6 8
ครับผม
ครับ
69
6 9ครับ
64
6 4
ครับ เน้น69
เน้น6 9
ลอง68
ลอง6 8
ครับ
เด่นเด้อนี่ลอง
งวดวันที่16มีลุ้นครับ
ครับผมนะครับสำหรับ FC นะครับผมนะครับเดี๋ยวท่านใดที่สะดวกแคปก็เตรียมแคปเลยนะครับ เดี๋ยวดาวลุงหมานให้ FC แคปก่อนนะครับ
ครับผมครับ
แคปเลยเด้อนะครับสำหรับแนวทางของลุงหมานนะครับงวดวันที่16มีนาคม2565นะครับก็ยังคงเป็นแนวทางเช่นเดิมนะครับผมนะครับ นะครับ นะครับ พอดีนะครับผม ครับลุงหมานครับมีตัวเน้นตัวหนักตัวใดบ่ครับผมในแนวทางของงวดนี้นะครับสำหรับแต่ละเด่นแต่ละตัวนี่ลุงหมานมั่นใจขนาดใดครับสำหรับล่าง83 84นี่ครับ
ทั้งล่างทั้งบนลุงหมานเน้นกันนั้น มั่นใจ 100% เลย แต่ข้างบนน่ะลุงมักที่สุดคือ869
869คือ3ตัวที่ลุงชอบที่สุด
ครับ มักชอบที่สุด
ครับนะครับบน 869
ข้างล่างคือ84ล่าง84ล่อง8ล่อง83เป็น84
นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สะดวกแคปก็แคปเด้อนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่จดบ่ท่านก็แคปหน้าจอแล้วไปจดหรือจดไปตามๆกันนะครับเด้อนะครับสำหรับงวดวันที่16มีนานะครับก็ยังคงเป็นแนวทางเช่นเดิมนะครับผมนะครับ สำหรับรัฐบาลลาวของลุงหมานนี่ก็ให้ FC ไปติดต่อเอาผ่านทางเบอร์โทรเนาะครับลุงหมาน
ครับผมครับ
ครับเบอร์โทรลุงหมาน
ถ้าว่าจะเอา
ครับ
รัฐบาลลาวไปเลยก็ได้ช่วงนี้ครับ
เดี๋ยวจะได้ให้ FC เพิ่นโทรหาลุงหมานได้บ่ครับหรือสะดวกบ่ครับ
ได้ครับสะดวกอยู่ครับผม
ครับขอเบอร์โทรลุงหมานเนี่ยครับเพื่อ FC เพิ่นอยากจะโทรไปโดยตรงนะครับ
เบอร์โทรลุงหมาน083
083ครับ
526
526ครับ
7325
7325ลุงหมานครับ
ครับ
เดี๋ยวขึ้น FC นะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับผมที่อยากจะโทรโดยตรงนะครับไปหาลุงหมานก็แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอนี้ไปเด้อนะครับผมแล้วก็โทรไปถามได้เลยนะครับสำหรับแนวทางลุงหมานนะครับในงวดวันที่ 16 มีนาคม 65 หรือรัฐบาลลาวในวันจันทร์พุธศุกร์นะครับผมนะครับนะครับครับสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณลุงหมานหลายๆนะครับเด้อนะครับที่ได้มาแบ่งปันแนวทางนะครับ
ครับผมครับ
ครับลุงหมานรักษาสุขภาพนะครับลุงหมานมีหยังสิฝากทิ้งท้ายฝากถึงพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงหมานอยู่บ่ครับผม
ตอนนี้ก็ลุงหมานก็บ่มีแนวทางไปฝากครับมีแต่แนวทางให้ FC ที่ติดตามลุงหมานก็ลุงหมานขอขอบคุณอย่างมากและอย่างสูงที่ติดตามลุงหมานครับ แล้วก็ขอให้ FC ที่ติดตามลุงหมานขอให้มีความสุขความเจริญขอให้ได้เงินได้ทองใส่ ปังๆมือนี้ครับผมวันนี้เลยครับผมครับ
ครับขอบคุณลุงหมานหลายๆนะครับเด้อที่ได้มาแบ่งปันนะครับลุงหมานครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมนะครับสำหรับลุงหมานนะครับผมเราก็ได้แนวทางมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับต้องขอขอบคุณลุงหมานที่ได้แบ่งปันแนวทางนะครับสำหรับงวดวันที่ 16 มีนาคม 65 นะครับผมนะครับหลายท่านก็จะได้รับชมกันไปนะครับผม1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับถ้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามข้างทีมงานเฮาทุกช่องนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับอยากได้เรื่องเด็ดต้องคนกับช้างสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง